มะ ตติยัมปิมะยังพันเตติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ศีลสุดท้ายเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทาเย
สาธุสาธุ สา
สา
ธุ
ธุ
ถากน้ำฝนนั่น เป็นการถวายเพื่อให้พระสงฆ์องค์เณร ผู้จำพรรษา วัดในวัดเพื่ออ่านหนังสือ ในยุคปัจจุบันศรัทธาญาติโยมจะไปทำบุญวัดใด ก็ขอให้พิจารณาว่าวัดนั้นขาดอันใด อย่างเช่นวัดกู่คำของเฮานั่นเป็นวัดในเมือง ถ้าเอาเตียนมาถวายถามว่ามันเกิดประโยชน์ก็คือเกิดประโยชน์อันน้อยแต่เป็นพุทธบูชานั้นถูกต้อง คำว่าประโยชน์หรือว่าอานิสงส์คือกรรมอันเดียวกัน ศรัทธาญาติโยมจะได้อานิสงส์หรือว่าประโยชน์นั้นก็ต้องถามว่าวัดนั้นขาดอะหยัง วัดกู่คำของเฮานี่ใจเป็นเตียนหรือว่าใจเป็นหลอดไฟ หรือว่าใจไฟอย่างใด ก็ต้องมาถามตู้เจ้าก่อน เพราะว่าตู้เจ้านั่นก็จะได้เอาไปติดตั้งให้เกิดประโยชน์ให้เกิดแสงไฟ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมอาตมาภาพก็จะ บอกบุญเป็นประจำทุกปี เข้าพรรษาเมื่อใดหลอดไฟโฮงหลวงก็จะดับ คือเปิ้นครบอายุ อาตมาภาพก็เลยเอาตัวอย่างมาฮือ ศรัทธาที่จะตานเตียนเด้อบ่ต้องตานเตียนละคือตานหลอดไฟอย่างอี้เอา ตู้เจ้าก็จะได้ไปติด ในโฮงกุฏิหลวงมาเดี๋ยวเริ่มดับเป็นดวงเป็นดวงไปมันก็จะหูเวลามันตัว เออถ้าใครเข้าพรรษาละเริ่มดับละเป็นดวงเป็นดวงไฟโฮงกุฏิก็เริ่มหมดไปแต่น้อยแต่น้อย ดังนั้นศรัทธาญาติโยมผู้ใดที่จะถวายเทียนก็ดีหรือว่าจะทำบุญในช่วงฤดูเข้าพรรษา ทางวัดกู่คำของเรารับบริจาคศรัทธาญาติโยมไปตานที่ตุลุงก็ได้เนอะ ไปทำบุญที่ตุลุงเลยอาตมาภาพก็จะไปเบิกกับตุลุงมาเอามาติด
อนุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสติ ภวันตุเต สา
สาธุสาธุสาธ
ธุสา ธุ สา
ุ